Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้พวกเรา Deva Natural นะครับมาบุกที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับซึ่งวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับวันนี้ทาง Deva Natural นะครับจึงได้มีการนำอุปกรณ์นะครับมาจัดนิทรรศการนะครับให้น้องๆนักศึกษาใหม่นะครับผมได้ลองสัมผัสนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับทั้งด้านการใช้งานมัลติมีเดียรวมไปถึงด้านการทำงานนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามีการขนอุปกรณ์นะครับในส่วนของเครื่อง Deva Gaming ซึ่งเป็นอุปกรณ์นะครับที่ขับเคลื่อนด้วยการ์ดจอนะครับในตระกูล GeForce 900 Series นะครับภายใต้แบรนด์ที่ทาง Deva Natural นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Zotac แล้วก็ Leadtek นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ในส่วนของ demo ในวันนี้นะครับเรามีการ ลองทดสอบลองเล่นเกมนะครับในส่วนของเกมความละเอียดสูงระดับ 4K นะครับผมรวมไปถึงการเล่นเกมแบบ 3 หน้าจอนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า NVIDIA Surround นั่นเองนะครับผมให้น้องๆนักศึกษาครับลองสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวรวมไปถึงเอาใจนะครับน้องๆที่กำลังมองหาหรือต้องการสัมผัสอุปกรณ์ด้านการทำงานครับวันนี้เรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Deva Workstation นะครับผมซึ่งเราคัดสรรอุปกรณ์นะครับเกรดเซิร์ฟเวอร์นะครับมาให้น้องๆได้สัมผัสกันนะครับผมซึ่งจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็น CPU Intel Xeon นะครับผมรวมไปถึง RAM แบบ ECC แล้วก็เมนบอร์ดเกรดเซิร์ฟเวอร์จากทาง Supermicro ครับซึ่งก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีครับสำหรับด้านการทำงานหนักๆเลยทีเดียวนะครับผมโดยที่จะเลือกใช้การ์ดจอในตระกูล NVIDIA Quadro K Series ตัวใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ครับมีน้องๆนักศึกษาครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็เข้ามาลองทดสอบนะครับลองใช้งานกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับรายละเอียดภายในบูธจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตามผมเข้าไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของจัดแสดงผลิตภัณฑ์นะครับที่วางจำหน่ายโดยทาง Deva Natural นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรานำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับมาให้น้องๆได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับรวมถึงหากถูกใจก็สามารถซื้อกลับบ้านไปได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของ Storage นะครับในรูปแบบ SSD นะครับรวมถึงการ์ดจอ Gaming นะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันที่อุปกรณ์ SSD นะครับผมเราวางจำหน่ายภายใต้แบรนด์ของ Sita King ครับวันนี้เรานำอุปกรณ์ SSD จากทาง Sita King มาให้ได้เห็นกันนะครับผมซึ่งมาพร้อมแพ็กเกจแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการพร้อมวางจำหน่ายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Sita King ครับเป็น SSD เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปครับที่ต้องการอัปเกรดความเร็วนะครับในการถ่ายโอนข้อมูลรวมไปถึงการที่เกมเมอร์ต่างๆนะครับที่ต้องการความเร็วในการโหลดระบบปฏิบัติการนะครับโหลดฉากภายในเกมก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ไปอัปเกรดกันได้นะครับเรียกได้ว่าความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในราคาสุดคุ้มค่านะครับรวมถึงการรับประกันมากถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับผมต่อมาครับเป็นอุปกรณ์ในส่วนของ External Box นะครับสำหรับการติดตั้ง SSD นะครับเพื่อใช้งานเป็น External Hard Disk นั่นเองนะครับผมซึ่งก็อันนี้เป็นอุปกรณ์จากทาง Patriot นะครับผมซึ่งใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ใช้ interface การเชื่อมต่อแบบ USB 3.0 ครับก็ใช้งานแบบเต็มความเร็ว bandwidth เลยทีเดียวนะครับผมก็มีวางจำหน่ายเช่นกันนะครับตัวนี้ ต่อมาครับเรามาดูอุปกรณ์ที่เป็นการ์ดจอภายใต้แบรนด์ Zotac กันบ้างนะครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอในตระกูล GeForce 900 Series ครับเริ่มกันที่รุ่นนี้เลยครับ GeForce GTX 960 ครับตัวนี้เป็นของ Zotac นะครับผมมาในรูปแบบ Compact นะครับหรือว่า Small Form Factor นะครับผมแล้วก็เป็นการ์ดจอในรุ่นของ OC Edition นะครับผมที่มีการ overclock ความเร็วมาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงการเลือกใช้ชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Zotac ครับมาในแบบ2พัดลมนะครับผมก็หายห่วงเลยนะครับสำหรับเรื่องการระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็โดดเด่นนะครับในเรื่องของการใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับที่คงทนแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผมก็เหมาะนะครับสำหรับการติดตั้งสำหรับน้องๆที่เป็นเกมเมอร์นะครับที่อยากจะติดตั้งอัปเกรดการ์ดจอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคสในขนาด mini ITX นะครับ Micro ATX หรือว่าเคสขนาดใหญ่ขึ้นก็ติดตั้งได้หมดเลยครับตัวนี้ประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูการ์ดจอในแบบ reference จากทาง NVIDIA กันบ้างนะครับตัวนี้เป็น Zotac GTX 980 ครับมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ reference เลยทีเดียวครับหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับผมก็แน่นอนครับเลือกใช้ชุดระบายความร้อนที่เป็น reference ของทาง NVIDIA โดยตรงนะครับผมก็จะเลือกใช้ชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นเทคโนโลยี Vapor Chamber ครับที่จะมีการบรรจุของเหลวนะครับไว้ด้านในนะครับผมสำหรับการช่วยถ่ายเทความร้อนให้ทั่ว heatsink ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็จะเลือกใช้พัดลม blower ครับที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะเป่าระบายความร้อนผ่านตัวการ์ดออกไปสู่อากาศนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ของการระบายความร้อนนะครับรวมถึงการเลือกใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับในโทนสีเทาดำนะครับผมซึ่งค่อนข้างพรีเมียมและแข็งแรงนะครับผมด้านหลังครับมีอุปกรณ์ backplate ครับเพิ่มความสวยงามและความแข็งแรง นะครับในส่วนนี้รวมถึงความสวยงามครับในบริเวณสันการ์ดก็จะมีไฟ LED นะครับตรงโลโก้ที่เป็น GeForce GTX ครับก็สามารถปรับเอฟเฟกต์นะครับปรับกราฟิกในส่วนตรงนี้ได้นะครับผ่านชุดซอฟต์แวร์อีกด้วยนะครับผมก็เป็นการ์ดจอตัวแรงนะครับผมในรูปแบบ reference นะครับสวยๆตัวนี้เลย สุดท้ายครับเป็นการ์ดจอสำหรับนัก overclock โดยเฉพาะครับเราขอแนะนำการ์ดจอตัวนี้ครับ เป็น Zotac GTX 980 Amp Omega Edition ครับซึ่งเป็นการ์ดจอที่ออกแบบมาสำหรับการ overclock ระดับสูงโดยเฉพาะนะครับโดยสังเกตได้ว่าตัวชุดระบายความร้อนครับจะมีขนาดใหญ่มากกว่าการ์ดจอทั่วๆไปนะครับผมเพื่อการระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยมนะครับผมรองรับการ overclock แบบ LN2 นะครับหรือว่าการ overclock ที่อุณหภูมิติดลบเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตได้ว่าด้านหลังครับจะมีการติดตั้งชุด capacitor นะครับแบบพิเศษสำหรับการช่วยจ่ายไฟให้นิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวการ์ดจอตัวนี้ก็สำหรับน้องๆนะที่เป็นนัก overclock ก็ต้องตัวนี้เลยครับสำหรับ Zotac GTX 980 Amp Omega Edition ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในส่วนของการจัดแสดงนะครับในส่วนของสินค้านะครับที่เราวางจำหน่ายจากทาง Deva Natural ครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของ Live Demo นะครับด้านการทำงานนะครับที่ให้น้องๆนะครับเข้ามาลองสัมผัสลองใช้งานด้านการทำงานกันได้นะครับเราอยู่กับ Deva Workstation ระดับ Advanced ครับเครื่องนี้ที่ขับเคลื่อนในอุปกรณ์เกรดเซิร์ฟเวอร์นะครับรวมถึงใช้การ์ดจอ NVIDIA Quadro K Series ตัวใหม่นะครับผมซึ่งในส่วนนี้ครับจะมีการจัด demo นะครับแสดงการใช้งานนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ด้านการทำงานออกแบบนะครับในส่วนของ Autodesk 3D Max นะครับผมรวมถึงใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็น 3D Mouse นะครับผมและนี่ก็เป็น 3D Mouse นะครับจาก 3D Connection นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมก็มันถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานด้าน Workstation นะครับไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบต่างๆนะครับผมก็มีประโยชน์นะครับในส่วนของการหมุนนะครับการหมุนปรับในส่วนของ Object นะครับหรือชิ้นงานต่างๆนะครับผมมีการซูมเข้าออกนะครับผมก็สร้างความสะดวกนะครับสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะนะครับผมก็งานออกมาเป็นมืออาชีพเลยทีเดียวครับสำหรับการเลือกใช้ 3D Mouse แบบนี้นะครับผมก็มี demo นะครับก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับในส่วนนี้ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของสเปคของ Deva Workstation ระดับ Advanced ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปครับเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรดเซิร์ฟเวอร์คุณภาพนะครับเพื่อให้ แสดงศักยภาพด้านการทำงาน Workstation ได้ดีที่สุดนะครับผมเริ่มกันที่อุปกรณ์ที่เป็น CPU ครับเราเลือกใช้ CPU ที่เป็น Intel Xeon นะครับผมในรหัสของ E3 1271 V3 นะครับซึ่ง V3 เป็นตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดตัวล่าสุดนะครับผมซึ่งมาในแบบ Single Socket นะครับหรือว่า 1 CPU นะครับติดตั้งบนเมนบอร์ดนะครับจากทาง Super Micro ครับในรหัส X10 SAE นั่นเองนะครับผมรวมไปถึง RAM นะครับแบบ DDR3 นะครับความจุ 16 กิกซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสเปคนะฮะที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน Workstation ระดับโปรต่างๆนะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงอุปกรณ์ Storage นะครับผมมีมา 2 รูปแบบครับมีทั้งแบบ SSD นะครับจากทาง Cita King ครับติดตั้งมาในความจุ 240 GB นะครับสำหรับการติดตั้งระบบปฏิบัติการนะครับติดตั้งซอฟต์แวร์ที่จำเป็นนะครับผมก็จะช่วยเร่งความเร็วนะครับในการ โหลดระบบปฏิบัติการนะครับในการเรียกใช้ซอฟต์แวร์นะครับรวมไปถึงการ render นะครับการ Export ไฟล์ก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้นเช่นกันรวมไปถึงอุปกรณ์ Storage เพิ่มเติมนะครับสำหรับการ ติดตั้งนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เพิ่มเติมแล้วก็ backup ข้อมูลต่างๆนะครับผมผ่านรูปแบบของ HDD นะครับหรือว่า Hard Disk นะครับมาที่ความจุ1 TB นะครับผมก็ ต่อมาครับเป็นในส่วนของการ์ดจอ NVIDIA Quadro ครับตัวนี้ครับติดตั้งมาในรุ่นของ Quadro K 2200 นะครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอระดับโปรนะครับที่โดดเด่นครับทั้งในด้านการออกแบบนะครับรวมถึงงานตัดต่อต่างๆ งานกราฟิกต่างๆ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นการ์ดจออีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าครับสุดท้ายครับติดตั้งลงในเคสนะครับรวมถึงการเลือกใช้ power supply จากทาง Super Micro ครับก็เป็น solution นะครับสำหรับด้านการทำงานที่โดดเด่นทั้งในด้านความเสถียรและความทนทานสำหรับด้านการทำงานนะครับ และชุด Live Demo ในส่วนตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นที่สนใจของนักศึกษาที่เป็นเกมเมอร์เป็นอย่างยิ่งนะครับผมซึ่งวันนี้เรานำในส่วนของ Deva Gaming นะครับผมมาจัดแสดงนะครับให้น้องๆนะครับได้ลองทดสอบลองใช้งานนะครับด้วยการเล่นเกมความละเอียดสูงครับซึ่งวันนี้ในส่วนของ Live Demo วันนี้เราได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของเกม Battlefield 4 นะครับผมแล้วก็มีการ setup นะครับจอเป็นแบบ Portrait นะครับผมความละเอียด 4K เลยทีเดียวนะครับผมให้น้องๆนะครับได้ลองเล่นเกม Battlefield 4 ที่ความละเอียด 4K นะครับผมที่ขยายสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมด้วยการ์ดจอนะครับในตระกูล GeForce 900 Series นะครับผมซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะเลือกใช้การ์ดจอนะครับจากแบรนด์ Leadtek นะครับผมรวมไปถึงอุปกรณ์นะครับจากทาง Super Micro อีกด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคกันนะครับสำหรับเซตนี้ครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับ LGA 1150 นะครับเลือกใช้ CPU ครับที่เป็น Core i7 4790 นะครับผมติดตั้งบนเมนบอร์ดนะครับจากทาง Super Micro นะครับในรหัส C7 Z97M นะครับซึ่งเป็นเมนบอร์ด gaming นะครับผมที่เลือกใช้อุปกรณ์ Component Grade Server นะครับมาในขนาด Micro ATX นั่นเองนะครับผมแล้วก็ติดตั้งมาพร้อมกับ Memory ครับ DDR3 ความจุ 8 GB นะครับผมด้านอุปกรณ์ storage ครับเราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น Hard Disk นะครับแล้วก็ SSD นะครับผมโดย SSD นะครับเป็นอุปกรณ์จากทาง Sita King นะครับความจุ 240 GB ครับซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ SSD จำเป็นสำหรับการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการเร่งความเร็วนะครับในการโหลดฉากเกมโหลดระบบปฏิบัติการนะครับผมให้ได้อย่างทันใจนะครับผมก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็น SSD นะครับผมและสุดท้ายครับมีการเลือกใช้การ์ดจอนะครับจากทาง Leadtek ครับตัวนี้ที่ติดตั้งอยู่ในเซต demo ครับเป็น Leadtek GTX 960 Hurricane ครับซึ่งเป็นการ์ดจอสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับผมซึ่งก็มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ VinFast Hurricane แบบ 2 พัดลมนะครับผมซึ่งก็เป็นจุดโดดเด่นนะครับของทาง Leadtek นั่นเองนะครับผมก็โดดเด่นนะครับทั้งด้านการระบายความร้อนและเสียงรบกวนต่ำในด้านการทำงานนะครับผมก็ขณะเล่นเกมหนักๆนี่ก็เสียงรบกวนยังต่ำอยู่นะครับผมแต่ว่าระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับผมและนี่ก็เป็นในส่วนของเซต Live Demo Deva Gaming นะครับสำหรับการลองเล่นเกมความละเอียด 4K ครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของห้องแลบนะครับในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับโดยทางมหาลัยนะครับได้ไว้วางใจนะครับให้ทาง Deva Natural นะครับทำการจัดประกอบคอมนะครับมาใช้งานในห้องแลบนี้ทั้งหมดนะครับโดยที่มีคอมพิวเตอร์ทั้งหมดประมาณ 30 เครื่องนะครับโดยจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรด consumer นะครับผสมผสานกับอุปกรณ์ Workstation นะครับสำหรับการใช้งานด้านการเขียนโปรแกรมโดยเฉพาะนะครับสำหรับห้องนี้นะครับผมสำหรับสเปคครับก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับในแพลตฟอร์มของ LGA 1150 นะครับผมก็จะเลือกใช้ CPU นะครับในรหัสของ Core i7 4790 นะครับผมเลือกใช้เมนบอร์ดที่เป็น ชิปเซ็ตที่เป็น Z97 นะครับผมแล้วก็ใช้ Memory นะครับที่ความจุ 16 กิกนะครับเป็น DDR3 สำหรับในเครื่องนี้นะครับจะขับเคลื่อนด้วยการ์ดจอด้านการทำงานโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือ NVIDIA Quadro K 2002 ให้ประสิทธิภาพที่เพียงพอครับสำหรับการใช้งานด้านการเขียนโปรแกรมนะครับรวมถึงการใช้งานกราฟิกนะครับเบื้องต้นอีกด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับเป็นเครื่องที่ประกอบโดยทาง Deva Natural นั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะฮะที่สนใจอยากจะประกอบคอมด้านการทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับสำหรับการใช้งานภายในบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของออฟฟิศสำนักงานนะครับหรือว่าโรงเรียนหรือว่าจะเป็นมหาลัยก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเรามีคอมพิวเตอร์นะครับที่เหมาะสำหรับการทำงานของคุณในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานมัลติมีเดียหรือการใช้งานด้านการทำงานโดยเฉพาะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเรามีช่างผู้ชำนาญงานแล้วก็สามารถจัดสเปคให้ท่านได้ทุกรูปแบบครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Deva on Tour ในครั้งนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับซึ่งเชื่อว่าน้องๆนะครับที่เพิ่งก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับและเพิ่งก้าวเข้าสู่ด้านการทำงาน Workstation โดยเฉพาะนะครับเชื่อว่ามาเยี่ยมที่บูธของ Deva Natural ได้ความรู้กลับไปแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทางเราเนี่ยมีการให้คำแนะนำนะครับในด้านการทำงาน Workstation ในรูปแบบต่างๆนะครับว่าทำงานด้านไหนควรจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับผมซึ่งก็วันนี้ก็ น้องๆนะครับได้ลองเข้ามาทดสอบลองสัมผัสลองใช้งานจริงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่อง Deva Workstation รวมถึง Deva Gaming นะครับที่เราจัดเซตมาให้น้องๆนะครับได้ลองใช้งานกันในวันนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าน้องๆคนไหนนะฮะที่สนใจอุปกรณ์นะครับในด้านการใช้งานมัลติมีเดียนะครับผม ที่ไม่ว่าจะเป็นคอมประกอบนะครับผมที่สามารถ config สเปคได้เองนะครับแน่นอนครับเราขับเคลื่อนด้วยอุปกรณ์ที่เป็นการ์ดจอนะครับจากแบรนด์ของ Zotac และ Leadtek นะครับผมเราสามารถจัดอุปกรณ์ได้ตามความต้องการของน้องๆนะครับรวมไปถึงน้องๆคนไหนนะฮะที่เป็นคนทำงานนะครับก้าวเข้าสู่สายงาน Workstation นะครับก็เรามีอุปกรณ์ครับทั้งในรูปแบบของ Deva Workstation นะครับผมที่สามารถ config spec ได้อีกเช่นกันนะครับผมตามความต้องการของน้องๆนะครับตามลักษณะตามสายงานของน้องๆกันเลยทีเดียวรวมไปถึงอุปกรณ์พกพาในรูปแบบ Mobile Workstation ภายใต้แบรนด์ MSI ก็มีให้น้องๆเลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับผมสำหรับ Deva on Tour ในครั้งต่อไป เราจะไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยไหนโปรดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก